สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง War of the Eternal วันนี้ครับผมมีข่าวสารวงการทหารต่างประเทศมานำเสนอเช่นเคยนะครับ โดยข่าววันนี้ครับเป็นข่าวมาจากฟากฝั่งของอัฟกานิสถาน โดยมีข่าวมาในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมาครับว่ามีเสียงระเบิดเกิดขึ้นใกล้กับสนามบินคามิคาไซในกรุงคาบู ซึ่งสนามบินแห่งนี้ครับมีกองกำลังของสหรัฐคอยดูแลรักษาความปลอดภัยอยู่ ขณะที่มีการอพยพทั้งชาวอเมริกันและก็ชาวอัฟกัน รวมถึงชาวต่างชาติอื่นๆ ที่ต้องการออกจากอัฟกานิสถานโดยมีเจ้าหน้าที่สหรัฐสองนายครับได้มีการให้ข่าวกับสำนักข่าวรอยเตอร์ว่าสหรัฐเนี่ยได้ดำเนินการโจมตีทางทหารในเขตเมืองหลวงของอัฟกานิสถาน โดยเจ้าหน้าที่สองรายนี้ครับไม่มีการเอ่ยชื่อถึงนะครับแต่บอกว่าการโจมตีดังกล่าวเนี่ยพุ่งเป้าไปยังกลุ่ม ไอ เอส เค ที่คอยแอบโจมตีสหรัฐหลายครั้ง โดยต่อมาครับโฆษกของทางตาลิบันได้ออกมาประกาศว่าการโจมตีของสหรัฐนั้นพุ่งเป้าไปที่มือระเบิดและก็ยานพาหนะในการขนระเบิดเข้าโจมตีสนามบิน โดยแหล่งข่าวด้านการป้องกันประเทศของสหรัฐครับได้มีการยืนยันว่ายานพาหนะดังกล่าวนี้นะครับบรรทุกวัตถุระเบิดและก็กำลังมุ่งหน้าไปยังสนามบินคามิคาไซซึ่งสหรัฐนะครับมีความจำเป็นจะต้องจัดการให้สิ้นซากเพื่อความปลอดภัยในการอพยพรวมถึงความปลอดภัยของเจ้าที่สหรัฐที่ประจำการอยู่ในสนามบินคามิคาไซนั่นเองโดยแหล่งข่าวในอัฟกานิสถานนะครับได้มีการรายงานว่าการโจมตีดังกล่าวของสหรัฐเนี่ยเกิดขึ้นในเขต พี ดี สิบห้า ของกรุงคาบู ซึ่งอยู่ห่างจากสนามบินคามิคาไซเพียงไม่กี่กิโลเมตร โดยก่อนหน้านี้ครับสถานเอกอัครราชทูตของสหรัฐในอัฟกานิสถานได้ขอให้พลเมืองอเมริกันออกจากบริเวณสนามบินกรุงคาบู เนื่องจากว่ามีภัยคุกคามด้านความปลอดภัยที่พยายามจะโจมตีกองกำลังสหรัฐที่อยู่ในสนามบินคามิคาไซ โดยก่อนหน้านี้เมื่อประมาณ สาม วันก่อนนะครับก็มีการโจมตีที่สนามบินคามิคาไซก็เป็นการใช้ระเบิดพลีชีพนะครับเข้าใส่สนามบินก็สร้างความเสียหายค่อนข้างมากโดยการโจมตีครั้งใหม่ในกรุงคาบูในครั้งนี้ของสหรัฐนะครับถือว่าเป็นครั้งที่สองที่สหรัฐเปิดปฏิบัติการโจมตีกลุ่ม ไอ เอส เค ที่พยายามที่จะโจมตีสหรัฐก่อนโดยมีข่าวนะครับว่าสหรัฐนั้นจะมีแผนถอนทหารออกทั้งหมดก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ แต่ก็เป็นที่ถกเถียงกันครับว่าความปลอดภัยของพลเมืองสหรัฐและก็ผู้ที่เคยร่วมทำงานกับสหรัฐนะครับที่เป็นชาวอัฟกันหลายร้อยคนเนี่ยยังรอคอยการอพยพออกจากกรุงคาบู ซึ่งก็เป็นห่วงกันว่าชะตากรรมของพวกเขาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับหลังจากที่สหรัฐถอนทหารออกทั้งหมดเขายังเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันอยู่หากท่านผู้ชมมีความเห็นเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ